สวัสดีครับผม ตะวันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่ห้วยไร่เหมือนเดิมนะครับ อำนาจเจริญนะครับ <laughs> เย้ เยสโด ภายในรถนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ อยากจะโดน อยากโดนช้อนแกง อยากโดนแทงและโผล่โรงพยาบาล เฮ้ยเฮ้ย อยากเคยไปงานบวช พอถึงวันรับกู 166 ก็มารับกูสิ เฮ้ยเฮ้ย อย่าเป็นกรรมพาตเรื่องสัตว์นะ บักเงินแต่เพิ่งก็หน่อยเด้ แล้วก็ไปอีมะม่วงเลยมารู้เอสยู ใครกับหมดกูให้ใครกับหมดกู ตอนนี้ครับ ไฟตรงนี้ติดแล้วนะครับ ติดไปถึงตอน 7 โมง 6 โมงครับ เอา 6 โมงครับ ไม่ใช่ 7 โมง 6 โมงครับ อุบลราชธานีนะจ๊ะน้องสาว อำนาจเจริญนะจ๊ะน้องสาว ไม่ครับผม วันนี้ผมโดนเฉยครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงครับ เพลงชื่อว่า มันก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็อยู่บ้านนะครับ ไอ้พวกใคร เขาพี่กา พูดใคร พูดกับใคร อ๋อ อยู่บ้านนะครับ พูดกับใคร ก็วีโก้ เอ้ย รีโว่นะครับ โตโยต้านะครับ ก็นั่งอยู่เฉยๆ ครับ อันนี้เปลของผมนะครับ นี่เปลครับ ไอ้ฟิล์มทำอะไรไม่รู้นะครับ มาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ ของบิดานะครับ รถบิดานะครับ อันนี้รถบิดา มาดู ก็เป็นไงบ้างครับ ก็ชมวิวบรรยากาศนะครับ ลูกครับ ก็ไฟตรงนี้ติดแล้วนะครับ ติดเมื่อคืนนะครับ เฮ้ย ไปนั่งอื่น ไอ้หมาเนี่ย นี่หมาน้องนิวนะครับ นอนอยู่นะครับ ไอ้เลโก้นอนไหม ไอ้เลโก้ไปไหนอะ เห็นเลโก้ไหม เห็นเลโก้ไหม เลโก้ ไอ้หมา ไอ้น้องนิวนอนอยู่นะครับ เย็ดโด้ หมาน้องนิวนอนด้วย นิว ไอ้แดง ไปปลุกมันให้มันนอนไปเลย ไปปลุกมันให้มันนอนไปเลย แดง อย่าไปปลุกมันให้มันนอนไปเลย บอกมันนี่แหม ห่วย ห่วย เอาบอก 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 โอ้ บักวันนี่แหม <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ครับ วันนี้ 31 ตุลาครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ พรุ่งนี้วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ จะเป็นวันเปิดเรียนนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ไปโรงเรียน อย่าลืมไปโรงเรียนบ้างครับ เด็กๆ ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย